นี่ ได้แล้วเรียบร้อย
อืม
ลูกสาวรับแอดฉันแล้ว
วีนัส ตอบรับคุณเป็นเพื่อน
แบบนี้ก็ดี
นี่ มานี่ก่อนนี่
มีอะไรเหรอ
ดูสิ ไม่มีใครเคยถามไม่มีใครถามผิดได้ ไม่มีใครยอมรับผิดไม่มีใครกล้ายอมรับผิด
ลึกซึ้งมาก
ไม่เคยถามกลัวถามแล้วผิด ไม่กล้ายอมรับผิด นี่
อืม
ทำไมดูแล้วมันคลุมเครือเหมือนเขาอยากจะพูดอะไร
ไม่นะผมว่าการเขียนของเชี่ยนหยีดีมากเลย
ไม่ใช่นะ เหมือนมาจากเนื้อเพลง ลอง search หาในอินเทอร์เน็ตสิ
อ๋อเจอแล้ว จากเนื้อเพลงคุณคงไม่ชอบ
ฮะ แอบชอบ
อืม
เฮ้ยนี่มีคนที่เขาแอบชอบเขาตกหลุมรักเขาเคยบอกคุณไหมคุณรู้อะไรไม่บอกฉันใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะแค่เนื้อเพลงคุณอย่าคิดมากสิ
เพลงมีให้เลือกตั้งเยอะแยะทำไมเขาเลือกเพลงนี้
เพราะเขาอาจจะชอบเพลงนี้เขาแอบรักคุณก็กังวลเขาอกหักคุณไม่แย่กว่านี้เหรอ
ทำไมคุณต้องพูดให้ฉันกลัวด้วยเนี่ย
เด็กสาวอายุ17ก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นเรื่องปกตินะคุณอย่ากังวลกับเนื้อเพลงจนทำให้ตัวคุณไม่สบายใจรู้ไหมฮะ อืม
ตอนนี้ฉันจะเฝ้าดูคุณได้ตลอดคุณมีความรักฉันรู้ได้ทุกเมื่อ
อืม อืม